โอเค วันนี้มาอยู่กับห้องห้าเกมเช่นเคยครับผม อืม แล้ววันนี้ครับทีมที่ลงแข่งมีทางด้านของ Boss ร้าน Galaxy ครับผม เอส เอช ที Academy ครับผม เอ ที เอช เนาะ แล้วก็ เอ ไอ ครับ Stature of War อันต้าครับผมหรืออันต้าเราซุมบันต้าครับผม ไอ โอ ไอ Academy ครับผม Good Game Easy ครับ จี จี อี แซด Minotaur Academy ครับผม Expand Thailand ครับผม Room แปดร้อยแปดสิบแปดครับผม และ Leviathan Z ครับผม ก็ตามนั้นเลย Boss Last เอ ไอ Searcher แอล วี ที แซด มาแล้วนะ ทีมที่มาแล้วนะ ดีเก้า เอ็ม เอ็น ที Expand อี พี ไอ โอ ไอ อืมปวดหลังมากตอนนี้ กดไม่ได้ ผมกดอะไรไม่ได้เลย เน็ตผมไม่ดี ต้องเชื่อมเน็ตเมีย แต่เน็ตเมียไม่รู้จริง เมียไม่ได้แชร์เน็ต อืม